สวัสดีนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้จากบุรีรัมย์นะครับ เดินทางมาไกลถึงชลบุรี นะครับ เพราะอะไร นะครับ ลูกค้ามาซื้อเสียงมาซื้อแบรนด์แท้ๆนะครับ เพราะว่าร้านนี้ทำแต่ของแบรนด์ชั้นนำระดับโลกนะครับ แล้วก็งานติดตั้งเนี่ยเรียกว่าเนียบกันมากๆนะครับ ลูกค้าจองคิวกันนับแรมปีนะครับ เดินทางกันนับหลายร้อยกิโลนะครับ เพื่อที่จะมาติดตั้งเครื่องเสียงกับ Ks Sound นะครับ มาฟังเสียงคันนี้กันครับ
ลืมแขกโต๊ะสี่แล้วหรือคนดีชื่อเก๋ นักร้องคาเฟ่ที่เคยนั่งคุยคืนนั้น เจ้าขึ้นร้องเพลงยังคล้องมาลายรางวัล
แรงมากนะครับ
มาเที่ยวคาเฟ่คืนนั้น
ความรู้สึกเหมือนยืนอยู่หน้าเวทีคอนเสิร์ตเลยครับ
คุยกันถึงตีสองกว่า
อันนี้เราบันทึกกันริมถนนนะครับ
เจ้าเป็นของคน
พื้นที่ที่มี
เนื้ออุ่นอย่างอื่นไม่หา
เสียงรบกวนเยอะๆแบบนี้ ชุดนี้ยังทำได้เสียงที่เด่นชัดมากๆครับ
มีน้องเคียงใกล้ ช่วยให้ใจคลายปัญหา
พื้นที่ สี่สนามฟุตบอลชุดนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับ
จิบเบียร์บางๆน้องนางเคียงข้างกายา
ในเรื่องของความดังนะครับ ความไพเราะนี่เสียงโดดเด่นมากครับ
ยามห่างใจยังครวญหา อยากมาคาเฟ่ทุกคืน คืนที่ไม่มาเขาว่าเก๋ควงคุณใหม่ เป็นแขกโต๊ะใหญ่ คล้องห่วงมาลายหวานชื่น เขาซื้อเวลา ออกน้องไปเที่ยวกลางคืนทราบข่าวที่ตรมสุดฝืนไม่รู้ค้างคืนหรือเปล่า
เสร็จไปแล้วนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับกำลังกลับบ้านนะครับ
ลืมแขกโต๊ะสี่ แล้วหรือคนดีชื่อเก๋
วันนี้มีจะตั้งทั้งหมดสามคันนะครับ
ที่มาคาเฟ่คืนนี้ด้วยใจเงาเงา จิบเบียร์คนเดียวคอยเก๋ด้วยใจซึมเศร้า ไม่มีมาลายคล้องเจ้าเก๋ถึงเรานั่งเศร้า เดียวดาย
สุดยอดมากครับ เสียงน่าฟังมาก
คืนที่ไม่มา เขาว่าเก๋ควงคนใหม่ เป็นแขกโต๊ะใหญ่ คลองพวงมาลัยวานชื่น เขาซื้อเวลา ออบน้องไปเที่ยวกลางคืนทราบข่าว
ครับคันนี้ก็จองคิวกันมาแรมปีเลยนะครับ เดินทางกันไกลหลายร้อยกิโลเมตรนะครับ เพื่อที่จะมาติดตั้งเครื่องเสียงกับ Ks Sound ชลบุรี นะครับคันนี้ติดตั้งเป็นชุดนี้เลย นะครับ เป็นชุดโปรโมชั่นจากราคาปกติ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เรียกว่าปรับลดกันสุดๆนะครับ เรียกว่าโน้มราคาลงมาเพื่อที่จะให้ ทุกๆท่านเนี่ยได้จับต้องกันถึงสำหรับสินค้าแบรนด์ชั้นนำระดับโลกนะครับ แบรนด์แถวหน้าหน้าของเครื่องเสียงรถยนต์เลย นะครับ อาทิเช่น Orion ดี เอส แปด X สาม นะครับ คันนี้พิเศษ ลูกค้าบอก ยังไม่พอในชุดลูกค้าเติมทุกตัวเนี่ยลำโพงเสียงกลางเนี่ยเป็น ดี เอส แปด อี เอ็กซ์ แอล รุ่นท็อปสุดโครงแดง สุดไปอีกนะครับ แล้วก็ เสียงแหลมนะครับในชุดเป็น สามห้าศูนย์ Neodymium ของแบรนด์ Orion นะครับ sub bass เป็น สิบสอง นิ้ว Exard Series สองพันยี่สิบสอง สิบสอง นิ้ว นะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นเล็กๆอยู่แต่แค่รุ่นนี้ รถก็บวมเป็นปี๊บแล้ว นะครับ แอมขับ sub เป็น Exard หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง ดี นะครับ สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ ใช้แอมขับเสียงกลางรุ่นใหญ่นะครับ ดี เอส แปด อี เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อยจุดสี่ เพราะว่าแอมที่มีพลังงานให้พลังงานที่สูงมากๆนะครับ แล้วก็มีมีวงจร phase shift ทำให้ลำโพงทุกตัวเนี่ยทำงานได้เฟสเดียวกันนะครับ การที่ทำการที่ทำให้ลำโพงทำงานได้เฟสเดียวกันเนี่ยเราจะได้ความดังมากมากมากขึ้นไปอีก โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปใส่ลำโพงเยอะ นะครับ การใส่ลำโพงเยอะแล้วแล้วแก้ปัญหาเรื่องของเฟสไม่ได้ ก็เปรียบเสมือนกับ อ่าเราควบคุมลำโพงไม่ได้เลย มันก็สเปซสปะนะครับ แล้วก็ความดังก็จะสูญเสียไปเพราะว่าลำโพงนั้นหักล้างกันเอง เรียกว่าดันกันเองสู้กันเองหักล้างกันเอง เรียกว่าไม่เป็นเนื้อเดียวกัน ไม่เป็นน้ำหนึ่งเดียวกัน ดังนั้นการฟังก็จะมั่วซั่วไปหมดนะครับ แต่ของเรา นะครับจะได้เสียงที่เป็นเนื้อเดียวกัน ทุกๆตัวเนี่ยจะเป็นเสียงที่รวมกันเป็นหนึ่งนะครับทำให้ลำโพงทำทำความดังได้มากๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปใส่ดอกเยอะ นะครับ แล้วก็ pre นะครับเลือกใช้เป็นของ Exard อี เอ็กซ์ เจ็ดสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้แถมตู้ mobile ฟรี สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ตู้พื้นนะครับเป็นตู้ที่เราขึ้นงานสดๆทุกใบทุกคัน นะครับ ตู้จะเข้ารูปดีมาก แล้วก็เสียงเบสนั้นแรงนุ่มลึก นะครับ แล้วก็นั่งสบาย แถมตู้แข็งแรงสวยงามนะครับ นะครับเลเซอร์แบรนด์ EXAD นะครับแล้วก็โลโก้ Ks Sound นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับยังเหลือพื้นที่ในการวางขาสบายนะครับตู้สำเร็จนี่แหละมาเกือบชนคอนโซลนั่งไม่สบายเสียงก็ไม่ออก ดีอย่างเดียวคือถูก นะครับ แล้วก็เพิ่มเติม capa นะครับห้าร้อยฟลัดนะครับ เก็บใส่กล่องอย่างเรียบร้อยนะครับลูกค้าเพิ่มเติมงานหล่อหูช้างนะครับทำให้ยกเสียงแหลมจากด้านล่างมาอยู่ด้านบนทำให้ได้ เวทีที่สูงขึ้นไพเราะขึ้นฟังได้ไกลขึ้นนะครับ เพิ่มเติมงานเปิดหน้าดอกนะครับทำให้เสียงนั้นโล่งขึ้น ดังขึ้นนะครับ แล้วก็ power amp น้ำวางใต้เบาะทั้งสองตัวปรีติดตั้งอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็คันนี้เลือกใช้ switching แท้ นะครับเลือกใช้ switching แท้ในการจ่ายไฟให้กับระบบนะครับจอดรถไม่ต้องสตาร์ทรถเปิดเครื่องเสียงยาวๆได้เลย นะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับเลือกใช้เป็นของ b o l i d e n นะครับแล้วก็ ฟิวส์นะครับตัวเป้งๆตัวใหญ่ๆสายอย่างกับเมโรงงานเลยนะครับ ไฟทองแดงกันแบบว่าดีๆกันไปเลยนะครับไม่ต้องกัก นะครับเล่นเครื่องเสียงรถยนต์ถ้ามัวกันแต่กักว่าเอ้ยกลัวจะถูก กลัวจะแพง ต้องทำถูกๆ กลัวเพื่อนบอกว่าแพงสุดท้ายท่านก็ไม่ได้วันได้ได้ของดีหรอกนะครับฉะนั้นเล่นของดีอย่ากลัวแพง นะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณลูกค้า ทุกท่านที่เข้าใช้บริการกับ Ks Sound อย่างหนาแน่นนะครับคิวใกล้ปีใหม่ใกล้เต็มแล้ว รีบจับจองคิวกันนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ